สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักทฤษฎีบทของอะพอลโลเนียส ทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่าอะพอลโลเนียสนะคะมีทฤษฎีบทอย่างไร อยากทราบกันไหมคะ ถ้าอยากทราบเราตามไปชมกันได้เลยค่ะ ทฤษฎีบทของอะพอลโลเนียสเป็นทฤษฎีบททางเลขาคณิตที่เกี่ยวข้องกับความยาวของเส้นมัธยฐานและความยาวด้านข้างของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งกล่าวว่าผลรวมค่ากำลังสองของด้านสองด้านใดๆของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับสองเท่าของผลบวกของครึ่งหนึ่งของความยาวด้านที่สามยกกำลังสองกับความยาวของเส้นมัธยฐานยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ค่ะ นี่คือรูปที่อพอลโลเนียสนะคะได้สร้างไว้นั่นเองค่ะ ค่ะ อพอลโลเนียสนะคะกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้า เอ ดี เป็นเส้นมัธยฐาน แล้ว absolute เอ บี กำลังสองบวก absolute เอ ซี กำลังสองเท่ากับสองคูณวงเล็บเปิด absolute เอ ดี กำลังสองบวก absolute บี ดี กำลังสองวงเล็บปิดนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้จักทฤษฎีบทของอะพอลโลเนียสแล้ว เรามารู้จักการพิสูจน์ทฤษฎีบทของอะพอลโลเนียสต่อกันเลยค่ะ การพิสูจน์ทฤษฎีบทของอะพอลโลเนียสต่อไปนี้เป็นข้อพิสูจน์โดยใช้กฎของโคไซน์นั่นเองค่ะ แหมทุกคนสงสัยไหมคะว่ามีการพิสูจน์อย่างไร ถ้าสงสัยเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ การพิสูจน์ทฤษฎีบทของอะพอลโลเนียส อะพอลโลเนียสนะคะ จะพิสูจน์โดยสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปค่ะ อะพอลโลเนียสกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมมีด้าน A B C โดยมีเส้นมัธยฐานนั่นก็คือ D ค่ะ เราจะลากเส้น D นะคะไปด้าน A ให้ M คือความยาวส่วนของด้าน A ที่ถูกแบ่งครึ่งโดยเส้นมัธยฐาน ดังนั้นนะคะ M คือครึ่งหนึ่งของ A โดยมุมที่เกิดขึ้นระหว่างด้าน A และเส้นมัธยฐาน D เป็นเซตาและเซตาพรามตามลำดับ โดยที่เซตาอยู่ในฝั่งที่มีด้าน B และเซตาพรามนะคะจะอยู่ในฝั่งที่มีด้าน C ดังนั้นนะคะเซตาบวกเซตาพรามนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา และคอสเซตาพรามเท่ากับลบคอสเซตาค่ะ จากกฎของโคไซน์นะคะจะได้ b กำลังสองเท่ากับ m กำลังสองบวกด้วย d กำลังสองลบสองคูณด้วย dm cos เซตา c กำลังสองเท่ากับ m กำลังสองบวกด้วย d กำลังสองลบด้วยสองคูณ dm cos เซตาพรามเท่ากับ m กำลังสองบวก d กำลังสองลบด้วยสองคูณ dm cos เซตา เราจะนำสองสมการนะคะมาบวกกัน จะได้ว่า b กำลังสองบวก c กำลังสองจะเท่ากับสองคูณด้วยวงเล็บ m กำลังสองบวก d กำลังสองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทฤษฎีบทของอะพอลโลเนียส เพื่อนๆได้ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ